โอ้โห ปลามาตายเลยนี่
ตายแล้วนะให้คนฆ่ามันเรียบร้อยแล้วนะ
โอ้
โอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็เชฟเป็ดนะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มีเมนูอะไรครับผม
วันนี้ว่าจะย่างน้ำพริกป่านะ
น้ำพริกป่าเหรอ
ครับ น้ำพริกปลาดุกครับ
อ๋อน้ำพริกปลาดุก โอ้โห ปลามาตายเลยนี่
ตายแล้วนะให้คนฆ่ามันเรียบร้อยแล้วนะ
เป็นอย่างมันยังดิ้นอยู่นะ
นี่เขาบอกทุบหัวมันนะเขานั่นมันเหรอ
อ๋อนี่ปลาดุกครับผม ใช่ปลาดุกจริงไหม
ปลาดุกอะ เดี๋ยวไปล่างสักน้ำกันเนาะ
เดี๋ยวเชฟเป็ดไปล้างก่อนนะครับ เยอะแยะเลย วันนี้ใส่ healthy เหรอ
เออเฮลตีปะเนี่ย ครับตรงนี้ เฮ็ดครับ
โอ้เห็นนี่เป็นผักอะ
เฮ็ด นี่น่าจะเป็นเฮ็ดน้ำฝ่าก็ฮะ
อ้าวเหรอ
ถ้าจำบอกนะนี่ก็ลำ
กระหล่ำนะครับ
ก็แคบ
ตำลึงครับผม
อืม นึ่งนะ นี่ฮักแว่น
ผักแว่นก็ผักแว่นนั่นแหละครับผักอะไร
สากลางยังมาหัวแต่ว่าห้องฮักแว่นเนี่ยครับ นี่ก็ ไข่เอามาใส่เอามากับอะไร
ผักแพรวนะครับ
อืมต้นหอมเมื่อกี้
แล้วก็ ชุด
ข่าตะไคร้
ตะไคร้
อืม
อันดับแรกนี่ทุบตะไคร้ก่อนใช่ไหม
อืม
ต้มกับปลา
ต้มก่อนนอ ทุบตะไคร้ต้มก่อนนอ
ต้มนี่เขาจะเอามาลาบไหมก่อน
บาลาบาลาขูดมาได้
ลาบหรือขูด อ๋อขูดขูด
อ่าขูดเป็นตีนเป็นตีน
อ๋อ
ลามันแหลวไปมันบอกเขาบอกมักกันน่ะ
ขูดขูดเอาเนื้อออกมานะครับ
อืมขูดเนาะ
โอ้นี่เชฟเป็ดเดินดุขนาดไหน
อืม วันนี้พักผ่อนนักน้อยก็เลยร่างกายเขาก็เลย เตรียมพร้อม
หลังจากใส่ตะไคร้ แล้วก็ใส่ผงปรุง
ใช่ อืมปรุง เกลี่ยให้น้อยก็เอากันเนาะ
ใส่เกลือนิดหน่อยนะครับ
เอาละมาใส่หลายมันจะเค็ม ในในไหนละใส่ให้น้อย
แล้วก็ ขาดไม่ได้เนาะ
น้อยเดี๋ยว
นิดหน่อยนิดหน่อย โอเค
ใส่น้ำห้าครับ
ใส่ใส่ปลาร้าไปเลยอะ
ใส่ไปเลย
ดมก่อนไหมดมก่อนไหม ไม่สนแล้วครับไม่สนคำเตือน
เอาละนี่เอาละครับ
เครื่องปรุงเราพร้อมแล้วใช่ไหม
เอาละอันนั้นพร้อมละ
โอเค
ก็ร้อนน้ำมันเดียวก็นอกก็ใส่ฝาเนาะ
ครับผม
สักกำครับ มันจะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย ลองมันเตลิดนะครับ
ซุก ซุกเร็วหน่อย
อ๋อ เอาเอาเอา อืม
เวลาขูดมันจะได้จิ้นจะได้รุดง่ายๆหน่อยเนาะ
อืม
ครับเรียบร้อย
เรียบร้อยนะครับ
อืมเดี๋ยวรอน้ำเดือดแล้วเนาะ
น้ำเดือดก็ โยนใส่ไปเลย
อืมใส่
เราจะต้มให้เหมือนก็
มันอยู่กับร้อนซุกแต่เนาะต้มซุกอะไรแบบ
อ๋อ เดี๋ยวรอน้ำเดือดนะครับเดี๋ยวมาดูกันเนาะ
เดี๋ยวนี้เขาก็จะล่างพักก่อนครับ
อันนี้ผักเราเอาไปทำยังไงครับนึ่ง
อันนี้บะนึ่งอันนี้บะนึ่งอันนี้กินสดครับ
ต้ม อ๋อนี่กินสด
นี่เขาแขวนกินสด
กะหล่ำเหรอ
กะลำนึ่งกะลำนึ่ง
เห็ดนึ่ง
ลำนึ่งเฮ็ดนึ่ง
ผักตำลึงนั่นแหละครับ
อืมนี่กะนึ่งเขาแขกกะนึ่ง
โอเค วันนี้เมนูผักเยอะ
อืมเยอะๆหน่อย มาแล้วครับน้ำปูนตะลานตะลานละ ใส่ปลาเข้าไป
อี อย่างเงี้ยถ่ายยันเนี่ย
มันน้ำมันน้อยมันน้อยเนาะ
โอ้ย
พิษครับ
ต่อไปคั่วพริกนะครับ
คนจริงขั้นตอนมันง่ายๆครับมันมีอย่างซับซ้อนเลย
ง่ายทุกอย่างเลยเนี่ย
ง่ายทุกอย่าง
หาเมนูกับข้าวที่ทำง่ายๆมา มาบอกเนาะ
ต้มไข่ครับง่ายเลยนี่ต้มไข่ครับ นี่มันจะกัน
กระทะไหม้แล้วเพื่อน ถ้าเขาบอกคั่วกระทะเขาก็ เสียบไหม
เออใช่ไหมจี ใส่มันน้อยบ่พริกเผ็ดก่อนอี
เอาละค่ะ พอแล้วพอแล้ว
เอานะ โอ้โหบ่เผ็ดบ่เผ็ดก็บ่ล้ำบ่ได้ ยำป่าซะหน่อยนะครับ โอ้โห หอมว่ะ
เอาเลยหอมวะ นี่คือสูตรจากคุณแม่หรือคุณยายคุณย่า
ซื้อของคุณย่าบ่
ใส่ ใบมะกรูด มาดูการคั่วพริกกันต่อ
เอาแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับ อ๋อ ละให้มันเย็นสักบึดก่อนเนาะไว้นี่ก่อนครับ
เดี๋ยวเราจะต้องตำใช่ไหมครับ
น่าเดี๋ยวละมันเย็นมันค่อยตำ
โอ้ผักน่ากินมากนะครับ
ปิดฝาไว้เนาะ เรียบร้อยครับ มาครับสุกได้ตีแล้วครับ ออกก่อนเนาะเพราะมันให้เย็นสักคำก่อน
ไหวไหมไม่ไหว
บะคามตรงนี้
<laughs> ไป
อ่าตั้งไว้เลยก่อนครับ มันเย็นครับ
โอ้ น้ำแห้งเลยเนี่ย
เออ เดี๋ยวผมใส่น้ำ ใส่อันนั้นเขา อันนี้เขาก็ย้ายมาไว้เพื่อครับ
ไฟมันบอกพอแห้งเนาะ เปลี่ยนครับเปลี่ยนเตาครับ
โอ้ สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตักออกมา ไว้สักคำก่อนเนาะเอามันจะบอกอ่าเย็นสักเดียว
อือตัวใหญ่อยู่นะ
อืมนี่ค่ะ
โอ้โห
นี่ครับ
นี่ครับ
โอ้ไปมันเย็นสักคำก่อนเนาะ
ปลาดุก ปลาดุกตัวใหญ่ๆเลย นี่ใส่บิ๊กๆเลย
พอบันพริกจะบ่เผ็ด เผ็ดก่อนเผ็ดอยู่เนาะได้อยู่เนาะ
ได้ได้อยู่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 
กินเผ็ดลำกับบดีครับหมอมันว่าจะบดี
รอปลาเย็นนะครับเดี๋ยวเรามาขูดเนื้อมันออก
รอไปเย็นสักคำครับเดี๋ยวเขามาขูดเนื้อแล้วกัน มาตามน้ำพริกครับตอนนี้พักเขายังบ่สุกจ้ะ
เปิดดูก่อน
ปึ๊บ
โอ้โห
นี่นะครับ เริ่มมาละเริ่มมาละ อ่า เดี๋ยวก็มาพอกันครับครับ
ครับผม
มาครับมาพอครับก่อนเนาะ
โอ้
โอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เกือบนึ่งลืมเลย สุกแล้ว
อ๋อเรียบร้อยครับสุกแล้วครับ ไป ขั้นตอนการต่อไปต้องขวบกันเนาะ
ปิดแก๊สก่อนปิดแก๊สก่อนค่ะ
อืม แก๊ส ปึ๊บ
ขั้นต่อไปเราทำไงครับ
เราจะมาตำน้ำพริกนะครับ ขูดปลากันดีกว่า
เย็นหรือยัง
เย็นละถ้าจะเย็นละ โอ้ได้ละ อืมเปื่อยด้วยนะวะ
โอ้ ปลาดุกนี่ เนื้อมันเยอะดีเนาะ
อืม เนี่ยเท้าบังมันจะข้อง่ายไป
อืม ตอนที่ขอครับ
ข้อก็คือขูดนะครับขูดง่ายเนาะอันนี้ใส่นี่เนาะ เดี๋ยวเอาไว้แผงน้ำซุปครับเอาไว้สดนะ
เชฟเป็ดมือฉมังครับวันนี้ อืม หอมขนาดนะ
อืม น้ำผ้านะน้ำผ้ามันนัว
อืม
นี่เมาหน่อยก้างเดี๋ยวไว้
ทีนี้อันนี้น้ำซุปใช่ไหมครับ
อืมแต่น้ำซุปดีกว่า
อืม แค่กินนี่ก็นัวมากเลยเนี่ย
โอ้ เบลอเทอเลยครับ
โอ้
มาตำน้ำพริกกันเลยดีกว่าครับผม
ลุย ถอยก่อนดีกว่า รู้สึกว่า มันกระเด็น
โอ้ เอาจีที่หัวมัน
เหม็นเขียวอยู่นะ
บอมันนั้นเรียก
อ๋อ อ่ะเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวก่อนใส่นี่สักน้อยละ
เอาเหรอยังเหรอ
มาเลยใส่
แต่สูตรลับล่ะ
น้อยเดี๋ยวน้อยเดี๋ยว เอาละเดี๋ยวละ
ขาดไม่ได้เลยใช่ไหมครับ
ขาดความมั่นใจเนาะ เขามีเขาเขาก็มีความมั่นใจไง มาครับใส่เลยครับ
ต้องตำก้างให้ละเอียดนะครับ
บ่ ตำบ่บ่นั่นเขาจะ เขาจะเนี้ยใส่เป็นตินเลยครับเขาจะบอกอันนี้ครับ
เอาเหรอ
อืมพี่แก้วพี่แก้ว
เจียว
เดี๋ยวหัวบ้านมุงปัญญาจะได้ทำแต่ว่าบ้านเขาเป็นอีนอ
ช่วยจับครับ คล้ายๆน้ำพริกปลาต้มเนาะ
อืมนี่นะครับเรียบร้อยแล้วครับ
เรียบร้อยเหรอ
อ่าของบ่ขึ้นมันแล้วบ่ขึ้นมันแล้ว
โอ้
ผักไผ่
ผักแพรวนี่ขาดไม่ได้ใช่ไหมครับ
อืม มันจะหอมนะครับ อืม
หอมขนาด ตามด้วยต้นหอมผักชี
เรียบร้อยครับ
อืม กลิ่นหอมมากเลย
จะได้มั้งอ่ะ
อืมได้ได้เลยแต่ยังไม่ได้ชิมรสชาติเลยนะ
อืม
เชฟเป็ดชิมครับ สุดยอดเลยมั้ย
ยอดแล้วครับ
โอ้โห ไม่ต้องปรุงเพิ่มครับ
บอกปรุงเพิ่มเลยครับ จับพอดีครับน้ำซุป นัวนะครับน้ำซุป้
โอ
ใส่จานเนี่ยเนาะ จานใส่ถ้วยใส่จานเนาะ
ใส่จานใส่จาน
จานเนี่ยเนาะ
อ่า มันก็จะเป็นร่าง
อือ
ยี่ โอ้
โอ้โห
เผ็ดน่าจะเผ็ดอยู่นะ
ไม่ใจได้อยู่
อืม โอ้ น้ำพริกพร้อม
พร้อมต่อไปกับผักครับ
นี่มาเอาติกีบไหม เทตรงนี้เหรอ
โอ้บทเทเทไปได้เลย ที่ปะเนาะนี่
กระหล่ำนี่มันจะหวานมากเลยนะ
โอ้จีบแห้งไปหน่อย เฮ็ดครับ
โอ้ ผักเยอะมากครับ เยอะกว่าน้ำพริกอีก
นี่อันนี้ก็
อืม
สุดยอดเหมือนกันครับนี่นะ ฟึบเข้าไป อ๋อเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับผม นี่ พร้อมขึ้นโต๊ะหรือยังครับ
พร้อมแล้วขึ้นโต๊ะแล้วครับผม ไปกินข้าวด้วยกันดีกว่าครับ
ไปครับไปกินข้าวด้วยกันดีกว่า นี่นะครับ บนห้องมาอย่างก็เป็ดแล้วนี่
เจียวปลา
อ่า เจียวปลาดุก
พริกปลาดุก
อ่าน้ำพริกปลาดุกก็ได้ โอเคเป็นปัญหาเรื่องเมนูกันนะเนาะ <laughs> เรื่องชื่อเมนูเนาะ โอเคครับผม เดี๋ยวไปเจอกันบนโต๊ะนะครับ
นี่ครับผักสดกับมี สด ที่ผักไทยแว่น
โอ้นี่คือผักสดนะครับ
เอาสุดยอดตรงที่ผักแว่นนะครับ นี่
ครับผมไป
ไป
นั่งกินกันเนาะ
ครับผม
ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะครับ